เส้นทางระหว่างมานะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็อยู่ในเส้นถนนบูรพาชลทิศนะครับ ที่มีอนุสาวรีย์สุนทรภู่อยู่นะครับ ก็ตรงมาเรื่อยๆเลยนะครับผม ครับ อยู่แยกทะเลน้ำแดงแล้วนะครับ ซึ่งเป็นทะเลเปิดใหม่นะฮะแถว บ้านก่ำอำเภอแกลงนะครับผม แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปทางนี้นะครับ เหมือนจะผ่านหมู่บ้านอะไรสักแห่งหนึ่งนะฮะ นี่ระหว่างทางนะครับ ก็เป็น ก้อนหินนะฮะ เป็นฟอร์มสวยมากเลยนะครับเพื่อนๆ นี่เขาประดับประดาไปด้วย ก้อนหินนะครับ แต่ตอนนี้นะฮะเพื่อนๆก็สามารถที่จะปักหมุดมาได้เลยนะครับ ว่าหาดน้ำแดงนะครับ ที่อำเภอแกลงนะครับ นี่ระหว่างทางก็มีหินนะฮะฟอร์มสวยๆนะครับ เอามาตั้งโชว์กันนะฮะ สวยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆตะกี้นะฮะผม <laughs> ไปผิดทางครับเพื่อนๆไปหมู่บ้านเขานะฮะก็เลยต้องวนมานิดนึงอ๋อมันมีป้ายหาดน้ำแดงอยู่นะครับ และนี่ก็เป็นทางที่เราไม่ได้เข้าหมู่บ้านนะฮะนี่พาเพื่อนๆมาอีกรอบหนึ่งนะครับผมอยู่ติดกันเลยติดหมู่บ้านเลยนะฮะพอดี GPS มันพาหลงเข้าไปในหมู่บ้านครับ ตรงนี้น่าจะเป็นที่จอดรถเขานะฮะอย่าต้องดูก่อนนะว่า มันไปจอดข้างในได้หรือเปล่านะครับ หรือยังไงนะครับ เหมือนเป็นที่เพิ่งจะถมเสร็จเลยอะนะครับเพื่อนๆแน่นอนเลยนี่รถเข้าไม่ได้ครับผม นี่แหละ ถึงแล้วนะครับ หาดน้ำแดงนะฮะ โอเคเดี๋ยวไปจอดรถกันก่อนนะครับ
นี่ก็เป็นบริเวณลานจอดรถนะครับ ที่เขาไถ ทางมา ที่ใหม่นะครับ ซึ่งข้างในเนี่ยมันจะจอดได้น้อยนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะได้สักประมาณ 30 คันนะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็ยังรองรับนักท่องเที่ยวได้เพียงพออยู่นะครับ เพราะว่านักท่องเที่ยวก็ยังไม่ค่อยมากเท่าไหร่ แต่ในอนาคตก็คงจะต้องขยับขยายกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆนะฮะไปดูบรรยากาศกันที่ ชายทะเลหาดน้ำแดงนะฮะที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองกันนะครับ นี่ก็มีรถมาขายของกันนะครับ เดี๋ยวลองเดินไปดูกันนะฮะวันนี้ก็มีคน มาก็พอสมควรแล้วเหมือนกันนะ เริ่มจะรู้จักกันแล้วล่ะ มีขนมขายนะฮะเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับที่จอดรถด้านในนะครับก็ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมว่าจอดได้ไม่เกินสัก30คันนะฮะ แต่ว่าเขาทำลานจอดรถที่ผมจอดด้านนอกไว้นะครับก็น่าจะได้อีกประมาณสัก30คันได้นะฮะ สวัสดีครับทุกคนนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่หาดน้ำแดงนะฮะตำบลกล่ำอำเภอแกลงจังหวัดระยองแล้วนะครับนี่ก็เป็นหาดเปิดใหม่เลยนะครับผมบรรยากาศตอนนี้ก็แบบร่มรื่นมากๆเลยนะฮะมาถึงก็ช่วงประมาณสัก5 โมงกว่าๆแล้วด้วยนะครับคนก็ยังไม่ค่อยเยอะมากนะครับเพราะว่าเป็นหาดเปิดใหม่นะครับผมนี่ก็เป็นชายหาดนะฮะ ทรายละเอียดเลยขาวเลยนะครับผมแล้วตรงนี้ก็จะเป็นอันนี้ที่เช็คอินของเขานะครับที่เป็นต้นไม้นะแล้วก็เป็นแบบริบบิ้นแดงๆนะฮะใครมาก็ต้องมาเช็คอินตรงนี้ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆชมรอบๆกันนะครับไปฮะ นี่นะครับบริเวณชายหาดนะฮะ ก็เป็น ชายหาดนะฮะติดกับป่าชายเลนนะครับเพื่อนๆดูนี่เป็นป่าชายเลนหมดเลยนะฮะ แล้วก็มีเก้าอี้ให้นักท่องเที่ยวได้นั่งเล่นกันนะครับ โอ้บรรยากาศดีมากนะครับตอนนี้ก็เย็นๆแล้วนะครับผม นี่เป็นป่าชายเลนหมดเลยนี่เพื่อนๆดู นี่นะครับ ซูมให้เพื่อนๆดูรอบๆนะครับนี่มีมากางเต็นท์กันด้วยนะครับบริเวณชายทะเลนะฮะอากาศดีมากๆ นี่นะครับบริเวณ หาดน้ำแดงนะครับรอบๆนี่เพื่อนๆดู นะฮะ เป็นที่นั่งนะครับซึ่งเขาก็ทำไว้ให้นักท่องเที่ยวเล่นนี่บริเวณชายหาดนู้นนะฮะนี่ มี พาราชูทด้วยนะครับร่มเป็นแบบ นี่ โอ้โห สวยเลยครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับมีคนมากางเต็นท์นะฮะมีคนมาทานอาหารกันนะฮะ และที่สำคัญที่นี่นะครับเข้ามาก็แบบไม่ได้เก็บตังค์อะไรด้วยนะ สำหรับตรงนี้นะครับก็เป็น เขาเรียกว่า signature ของที่นี่เลยนะครับเป็นต้นไม้ริบบิ้นแดงตรงนี้นะฮะของหาดน้ำแดงนะครับ พลิ้วสวยใช่แล้วครับผม เดี๋ยวไปเดินดูชายหาดกันครับผมนี่ มีชิงช้าด้วยนะฮะเด็กๆก็ ไปจับจองคิวเล่นกันนะครับ ที่หาดน้ำแดงแห่งนี้นะครับ อันนี้ก็มีเรือคายักด้วยนะครับผมไม่แน่ใจนะว่าเขา เอามาเองกันหรือว่าเขามาเช่าที่นี่กันนะครับ พอดีก็ยังไม่มีข้อมูลตรงนี้นะครับแต่คิดว่าน่าจะเอามาเองกันแหละนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น ชิงช้านะครับอยู่เป็นชายหาดเลยให้เด็กๆเล่นกันนะครับ เดี๋ยวไปเดินดูกันต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ถ่ายรูปอีกที่หนึ่งนะฮะสำหรับบริเวณ ปลายแหลมแห่งนี้นะครับหาดน้ำแดงนะฮะ โหอากาศเย็นสบายมากเพื่อนๆตอนนี้มานะครับ นี่ตรงนี้นะครับเป็นที่ถ่ายรูปเลย นะฮะหาดน้ำแดงนะครับผม จะเป็นป้ายเบรกเล็กๆนะครับที่เขาทำเอาหินเรียงมาแล้วก็ทำเป็นป้าย สำหรับให้คนได้ถ่ายรูป เพื่อนๆดูบริเวณรอบๆนะครับผมนี่ เป็นป่าชายเลนทั้งหมดเลยนะครับ โอ้โห สวยงามมากๆแล้วก็ร่มรื่น หาดทรายก็ละเอียดเลยนะฮะ บรรยากาศดีมากๆครับผมนี่ โอ้โหกางเต็นท์นะฮะ อยู่บริเวณชายหาดนะครับ สวยมากๆเลยครับเพื่อนๆ ที่สำคัญนะทรายที่นี่นะครับละเอียดมากเลยนะเดิน นุ่มเท้าเลยครับผมนี่โอ้บรรยากาศดีมาก นี่นะครับผม ก็มีเพื่อนๆเรานะฮะก็มากางเต็นท์นอนที่นี่นะครับผมก็มาอาศัยถ่ายเต็นท์ ของเพื่อนๆที่ก็มานอนที่นี่นะครับวิวมันสวยดีนะครับผมเนี่ยโอ้พอดีวันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขากางเต็นท์ที่นี่ได้นะครับที่หลังเอาเต็นท์มากางนอนด้วยนะครับอากาศดีมากๆนะครับข้างหลังก็เป็นป่าชายเลนอากาศดีเลยฮะ ที่เพื่อนๆเดินตามผมมาดูนี่ นี่ฮะ ข้างหลังก็เป็นป่าชายเลนนะครับผมนี่ ถ้าเกิดแบบใครไม่มีฝีมือหน่อยนะมาตกปลานะครับมาหา ปลาหาอะไรก็น่าจะได้เลยแหละฮะผม โหอากาศดีมากๆ โอ้ น้ำใสนะครับนี่มองไกลๆนึกว่าจะน้ำไม่ใสนะแต่จริงๆน้ำใสมากครับผมนี่แสดงว่าความสะอาดของที่นี่นี่เขาแบบใช้ได้เลยนะครับของ น่าจะเป็นอบต.บ้านก่ำอำเภอแกลงเป็นคนดูแลแหละครับผมเนี่ย สวยงามนะครับแล้วก็ สะอาดนะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันนะครับที่เขาไปถ่ายรูปเช็คอินกันนะฮะเดี๋ยวเดินตามกันเลยครับ ตรงทางเดินตรงนี้นะครับก็จะเป็นหินที่เขามาจัดเรียงเอาไว้นะครับก็ให้เพื่อนๆเดินด้วยความระมัดระวังนิดนึงนะฮะ ไปถ่ายรูปสวยๆก็ต้อง นะครับอุปสรรคนิดนึงแต่ไม่ได้ยากอะไรนะครับเป็นทางเดินสั้นๆ ก็เขาเอาหินมาเรียงนะครับผม นี่ตอนนี้ผมอยู่ที่ป้ายหาดน้ำแดงนะครับผม แล้วข้างหลังผมนี่มีแบบเขาเล่นพาราชูทนะฮะเล่น แบบเป็นสกีนะฮะแล้วก็แบบใช้แรงลมเนี่ยโอ้โหกำลังสวยเลยนะครับผมตอนนี้อากาศก็สบายๆนะครับแล้วก็หาดที่นี่นะก็น่าจะเปิดทั้งวันแหละนะครับจนถึงพระอาทิตย์ตกอะนะครับแต่ว่าแนะนำเพื่อนๆอย่างหนึ่งก็คือว่าให้เพื่อนๆเนี่ยนำอาหารน้ำดื่มมาเองนะครับเพราะว่าของขายยังไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะแบบเลือกหากันได้น้อยก็ให้เพื่อนๆเตรียมมาเองแล้วก็มาซื้อบางส่วนที่นี่ก็ได้นะครับผมนี่ครับเขาเล่นพาราชูทกันนะฮะที่ ทะเลแห่งนี้นะครับ โอ้โหอากาศกำลังสวยเลยแหละแล้วก็ เย็นสบายครับผม เดี๋ยว เก็บบรรยากาศนะครับ ยามเย็นนะฮะมาฝากเพื่อนๆกันนะครับผม นี่พระอาทิตย์กำลังใกล้ตกน้ำแล้วนะครับ ผู้คนก็ไม่แออัดนะครับเพราะว่าเป็นหาดเปิดใหม่นะครับคนยังไม่เยอะเท่าไหร่ ก็มีห้องน้ำนะครับไว้บริการแล้วก็เป็นห้องอาบน้ำได้นะครับสำหรับใครที่เล่นน้ำทะเลมานะครับ ผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับว่าคลิปหน้าผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกันอีกสำหรับคลิปนี้นะครับลาไปก่อนท่ามกลางอากาศดีๆของหาดน้ำแดงแห่งนี้เราพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับไปแล้ว